อ้าววันนี้เราอยู่กับของเล่นเต็มไปหมดเลยนะครับ มีตัวอะไรบ้าง โอ้สัตว์ แล้วอันนี้อะไรแปลกประหลาดกว่าเพื่อนเลย เป็นเจ้ารถ dump นั่นเอง โอ้ dump truck นะครับ เป็นแบบการ์ตูน โอ้
Dump truck.
โอ้ มันจะวิ่งชนถอยนั่นเอง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อย่างเฟี้ยวเลย โอ้ ทำอะไร เฮ้ย มียกรถ dump ด้วย เป็นไง นี่ โห dump สองสองทีแบบกระแทกทีนึง นะโอ้ย แล้วก็ยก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 ขาไว้แล้วก็วิ่ง ดูของเล่นชิ้นถัดไป เจ้า dinosaur สไปโนซอรัสนะ เป็นสายพันธุ์กินเนื้อนั่นเองครับ
Spinosaurus.
อืม สไปโนซอรัส แล้วตัวถัดไปนี่ elephant ช้างนะครับ
Elephant.
ช้างตัวใหญ่ นี่เจ้า baby crocodile
Crocodile.
แบบชนถอยนั่นเอง จระเข้น้อย ตัวต่อไปนี่คือเจ้า monkey
Monkey.
ทำอะไร โอ้ย มันตีลังกาด้วยดูสิโอ้โห มันช่างน่ารักเหลือเกิน แล้วตัวสุดท้ายของเราก็คือเจ้านี่ reabbit กระต่าย
Rabbit.
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย